สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันพุธที่ 19 เมษายน 2566 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางวิ่งบนเลขวิ่งตัวเดียวของอาจารย์คูเมือง สูตรของอาจารย์ได้เลข 6 ทุกท่านได้เลข 6 มาลุ้นกันครับ 6 จะมาอีกไหม แนวทางวิ่งบนของอาจารย์ งวดใหม่ชัดเจนนะครับอยู่ด้านบน 2 พฤษภาคม 2566 จัดไปครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางวิ่งบนเลขวิ่งตัวเดียวของแอดมรกตครับ สูตรงวดใหม่ของอาจารย์อยู่ด้านล่างได้เลข 7 ทุกท่านได้เลข 7 ตามนี้ครับแนวทางของแอดมรกตข้อมูลวิ่งบนตัวเดียว มาต่อกันที่แนวทางเด่นบนเลขเด่น 3 ตัวรูปแบบนี้ครับ สูตรงวดใหม่ของอาจารย์ได้ 0 1 แล้วก็ 2 ทุกท่าน 0 1 2 ตามนี้ครับสูตรเด่นบนสูตรนี้ ได้มาอีกหนึ่งใบนะครับใบนี้เด่นบนสูตร 2 ครับเลขเด่น 2 ตัว สูตรงวดใหม่ของอาจารย์ได้789 ทุกท่าน 789 ตามสูตรไหนชอบสูตรไหนก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น 4 ตัวของเจ้าสัว งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มา 2 ตัวนะครับ มี 0 กับ 6 ทุกท่านเข้าตำแหน่งหลัก 10 แล้วก็หลักหน่วยเนาะหวยออก 906 งวดใหม่เด่นบนของอาจารย์ได้ 2 4 8 แล้วก็ 1 ทุกท่าน 2 4 8 1 ครับ วันที่ชัดเจน 2566 แนวทางเด่นบนเจ้าสัวเลขเด่น 4 ตัว ใครตามสูตรนี้ของอาจารย์แคปหน้าจอให้ไวครับ มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ทรัพย์เศรษฐีครับใบนี้เป็นข้อมูลเด่นบนเลขคี่ทุกท่าน เลขเด่น 4 ตัวของอาจารย์งวดที่ผ่านมามีเลข 9 นะครับ 9 เข้าตำแหน่งหลักร้อย สูตรงวดใหม่ของอาจารย์ได้ตัวเดิมนะครับได้ 3579 ทุกท่าน 3579 ตามนี้ครับเด่นบนเลขคี่ของอาจารย์ทรัพย์เศรษฐีปี 2566 มาต่อกันที่แนวทาง เลขเด่นบนรูปแบบนี้ของอาจารย์ชนะพล งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ ขออภัยครับมา2ตัวทุกท่านมา2ตัว งวดที่ผ่านมาคือใบนี้ สูตรของอาจารย์มีเลข0กับเลข6นะครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนทุกท่านเดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันครับ จัดไปทุกท่านใบเต็ม2 พฤษภาคม 2566 เลขเด่นฝั่งทางซ้าย มีเลข1กับเลข6ครับตรงกลาง2กับ7ฝั่งทางขวา4กับ3ตามนี้ครับ1 6 2 7แล้วก็4 3ใครตามรูปแบบนี้ของแอชนะพล มารับไปครับ มาต่อกันที่แนวทางเด่นบนล่างตลอดปี 66 เลขเด่น3ตัวของอาจารย์ตีเล็ก เคยลงให้มาแล้ว2งวดนะครับ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์นั้นมีเลข7ทุกท่าน7ก็ลงไปล่าง อยู่ตรงนี้นะครับเลข7ลงไปล่าง งวดใหม่สูตรนี้ของอาจารย์ได้613ทุกท่าน613อยู่ตรงนี้ครับ มาลุ้นกันตัวไหนจะไปบน ตัวไหนจะลงล่าง แนวทางเด่นบนล่างเลขเด่น3ตัวของอาจารย์ตีเล็ก ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของหนุ่มขอนแก่นครับน้องเฟ ใบนี้เป็นข้อมูลเลขกำลังวันอังคารทุกท่าน เลขกำลังวันอังคารของอาจารย์ได้3 6แล้วก็7ครับ3 6 7งวดก่อนอาจารย์ให้128ออก71นะครับ งวดใหม่ได้3 6 7นะครับวันที่อยู่ด้านล่างชัดเจน ตรงนี้ครับ แนวทางของหนุ่มขอนแก่นน้องเฟ ถัดมาจะเป็นแนวทางเลขเด่น3ตัว110หน่วยบนของหลวงปู่ชัย งวดที่ผ่านมาจะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์นั้นเข้า2ตัวนะครับ เข้าตำแหน่งหลักร้อยแล้วก็หลัก10ทุกท่านของอาจารย์มี9กับ0ห้วยออก906ใบนี้ผมก็ลงให้นะครับ งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้ตัวเดิมทุกท่าน ได้890งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาเนาะวันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับมุมขวาบน จัดไปทุกท่าน เด่น110หน่วยของอาจารย์ได้890 แนวทางของหลวงปู่ชัย มาต่อกันที่แนวทางครบบนทุกท่าน งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มาไม่ครบนะครับ แต่ว่ามาตำแหน่งหลัก10แล้วก็หลักหน่วยทุกท่านมี0แล้วก็มี6ใบนี้ผมลงให้งวดแรกนะครับมา2ตัวบน งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วทุกท่านก็คือใบฝั่งทางขวา เลขเด่นของอาจารย์ได้8076ครับ8076แล้วก็จะมีชุด2ตัวที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางเบื้องต้นด้วยนะครับ มีอยู่ทั้งหมด6ชุดด้วยกัน มี80 86 87แล้วก็70 76 60ทุกท่าน แนวทางครบบนรูปแบบนี้ครับ ดูเหมือนว่าอาจารย์จะติดดาวมาที่86นะครับทุกท่าน ตรงนี้ครับติดดาวมาชุดเดียวเลยเนาะ ชอบก็รับไปพิจารณาดูเพิ่มเติมครับ มาต่อกันที่แนวทางของคนบนฟ้าพารวยใบนี้เป็นข้อมูลหลักร้อยนะจ๊ะ สูตรของอาจารย์ได้3 7 8 0 2 6แล้วก็51ทุกท่านแนวทางหลักร้อย3 7 8 0 2 6 5 1ไปดึงตัวเด่นกันดูครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดยืนบุญเลิศนะครับเป็นสูตรลายมือเขียนทุกท่าน สูตรทำมือใบนี้2ใบด้านบนจะเป็นแนวทางหลักร้อยนะครับหลักร้อย ใบฝั่งทางซ้าย เลขเด่นหลักร้อยของอาจารย์ได้9012345อีกใบหนึ่งใบฝั่งทางขวาสูตรของอาจารย์ได้90235ทุกท่าน90235ใครตามสูตรไหนของอาจารย์อยู่ก็แคปหน้าจอเอานะครับ ขยับลงมาด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลหน่วยบนเครื่องคิดเลขกับหน่วยบนอีกสูตรหนึ่งทุกท่าน หน่วยบนเครื่องคิดเลขของอาจารย์ได้เลขเด่น3ตัวได้396ครับ396อีกสูตรหนึ่งของอาจารย์ได้5 6 7 8 9 0 1 2 5 6 7 8 9 0 1 2ตามนี้ครับหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยบน ถัดมาก็จะเป็นแนวทางหลัก10บนนะครับผมรวมไว้ในใบเดียวกันเลย ทุกท่านก็แคปหน้าจอไปขยายใหญ่ดูเพิ่มเติมได้นะครับใบนี้10บนชน2สูตร10บนชน4สูตร10บนชน2สูตรแล้วก็10บนอีกสูตรหนึ่งนะครับ ตามสูตรไหนอยู่ก็แคปหน้าจอ ไปขยายใหญ่พิจารณาดูเพิ่มเติมได้เนาะแนวทางของแอดยืน บุญเลิศทุกท่าน ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นสนบนเลขเด่น4ตัวของอาจารย์ว่านนเรศวร สูตรของอาจารย์ได้3 5 7แล้วก็9ทุกท่าน3 5 7 9 2 พฤษภา66อีกใบหนึ่งครับเด่นสนบน2ทุกท่านเด่นสนบน2อาจารย์ก็จะมีเลขเด่นวิขออภัยครับอาจารย์ก็จะมีเลขเด่นมาให้3ตัวนะครับมี7 8แล้วก็9ชุดที่เด่น7ก็อยู่ด้านหลังเด่น8แล้วก็เด่น9ไปดึงชุดเด่นกันดูครับเด่นสนบน2ยังอยู่กันที่แนวทางของอาจารย์ว่านนเรศวรใบนี้เป็นข้อมูลเด่นล่างเลขเด่น4ตัว สูตรของอาจารย์ได้3 5 7แล้วก็9ทุกท่าน3 5 7 9จัดไปครับเด่นล่าง มาต่อกันที่แนวทางของใบ SK13 ใบนี้เป็นข้อมูลล่างเดินดีทุกท่าน อาจารย์จะมีเลขเด่นมาให้4ตัว งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าเลข1ครับ1ก็เข้าตำแหน่งหลักหน่วยล่างนอกหวยออก71งวดก่อนหน้านั้นเบิ้ล99ก็เข้าทุกท่าน2งวดหลังสุดเข้าครับสูตรล่างเดินดี งวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับสูตรของอาจารย์ได้3 4 5 7ทุกท่านงวดใหม่ จัดไปครับ3 4 5 7อีกตัวหนึ่งอะไรดีทุกท่าน แนวทางของใบ SK13 ต่อมาจะเป็นแนวทางล่างชุดสรุปของย่าโมออกศึกครับ เลขเด่นของอาจารย์ได้1 3 4แล้วก็7ครับ1 3 4 7 2 พฤษภา66มาต่อกันที่เด่นล่าง10หน่วยของอาจารย์คนเพชรครับอาจารย์จะมีเลขเด่นมาให้2ตัวงวดใหม่ได้4กับ7ทุกท่าน งวดใหม่ได้4กับ7นะครับ เด่นล่าง10หน่วยสูตรที่1แนวทางของอาจารย์คนเพชร ต่อมาจะเป็นแนวทาง10ล่างคู่คี่ของแอดน้ำพุครับ งวดใหม่ของอาจารย์อยู่ด้านล่างได้เลขคู่นะครับทุกท่านได้เลขคู่ ก็จะมี48026ครับ48026แนวทางของแอดน้ำพุ10ล่างคู่คี่ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลเลขไม่น่ามาบนของแอดชนะพล งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ดับหลุดนะครับอาจารย์ให้ดับ9 9มาทุกท่าน9อยู่หลักร้อยหวยออก906เนาะ งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้เลข5นะครับได้เลข5 จัดไปครับเลขไม่น่ามาบนงวดประจำที่ 2 พฤษภาคม 2566 สูตรของอาจารย์ได้เลข 5 ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆข้อมูลเลยครับ